สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการผูกเหล็กทำคานสเตย์นะคะสำหรับดึงรั้วกำแพงกันดินค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเจาะเสาค่ะ เสาที่เราเจาะนะคะก็จะเป็นเสาเข็ม I18 นะคะ ดอกสว่านที่ใช้เจาะนะคะก็จะเป็นดอกสว่านขนาด 16 มิลค่ะสำหรับงานเจาะนะคะเพื่อที่จะสอดเหล็กเส้นนะคะขนาด 12 มิลค่ะ ก็จะมีขนาดที่หลวมกว่าตัวเหล็กคออ้อยเล็กน้อยนะคะ ปลอกคานที่เราจะใส่เข้ามานะคะก็จะเป็นปลอกคาน สำหรับทำคานคอดินค่ะ ขนาดของปลอกคานนะคะเป็นขนาด 30 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะระยะห่างของช่องด้านบนด้านล่างนะคะก็ห่าง 30 เซนติเมตรค่ะ การเจาะเสาแบบนี้นะคะเราไม่ได้เจาะเยอะค่ะเพราะว่า ด้วยข้อจำกัดของตัวเสานะคะ ถ้าเจาะเยอะบางตำแหน่งนะคะก็อาจจะโดนเหล็กด้านในของเสาก็ได้ค่ะก็ทำให้การเจาะบางช่องนะคะเจาะยากค่ะก็ต้องเลื่อนหาตำแหน่งที่เจาะสามารถ ทะลุผ่านออกมาแบบนี้ได้ค่ะ การทำงานนะคะทุกอย่างก็มีอุปสรรคค่ะเพราะว่าเรามองไม่เห็นเหล็กด้านในของตัวเสาเข็มนี้ค่ะ หลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะสอดเหล็กขนาด 4 หุนนะคะความยาวของเหล็กนะคะเราสามารถกำหนดได้ค่ะ 80 เซน 1 เมตร เมตร 20 นะคะ หรือต้องการยาวกว่านี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณการจัดซื้อเหล็กของเจ้าของบ้านค่ะ บางบ้านนะคะก็ไม่อั้นนะคะสำหรับงบซื้อเหล็กบางบ้านนะคะก็จะมีงบประมาณที่จำกัดนะคะในการจัดซื้อเหล็กสำหรับทำคานคอดินค่ะ ขนาดของคานนะคะ ระยะห่างของเสานะคะก็จะเป็นขนาด1 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะปลอกคานนะคะก็จะเป็นปลอกขนาด 30 คูณ 10 เซนติเมตรค่ะ ปลอกคานนะคะเราใช้เหล็กกลมขนาด 9 มิลหรือว่า 3 หุนนะคะดัดทำเป็นปลอกคานค่ะก็จะเป็นปลอกที่เราดัดขึ้นมาเองนะคะ วางเสียบลงไปในช่องแบบนี้ค่ะ ปัญหาของหน้างานที่นี่นะคะการกดเสาเข็มก็จะกดยากนิดนึงค่ะก็จะเป็นดินโคลนอยู่นะคะแต่ว่าด้านล่างก็จะมีกองไม้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำคานสเตย์นะคะ เราใช้เหล็กข้ออ้อยขนาด 4 หุ่นเช่นเดียวกันค่ะสำหรับผูกเหล็กทำคานสเตย์รั้วกำแพงสำเร็จรูปตรงนี้นะคะ ขนาดความกว้างของเสานะคะ ก็จะกว้าง 18 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าขนาดปลอกคานของเรานะคะ มีขนาดความกว้างแค่ 10 เซนติเมตรนะคะ เราก็เลยจะต้องดัดเหล็กนะคะ เข้าหากันค่ะ เพื่อที่จะใส่ปลอกคานเข้าไปได้ค่ะ จะเสริมขวดเข้าไปในคานเหรอคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ขวดนี้นะคะ ใส่ตะขาบมาค่ะ ก็จะเป็นตะขาบตัวใหญ่นะคะ ที่พบเจออยู่ที่หน้างานของเราค่ะ น่ากลัวนะคะ มาผูกคานกันต่อค่ะ เหล็กปลอกคานที่เราใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะใส่จำนวน 3 ปลอกค่ะ ระยะห่างของคานสเตย์ที่ดึงเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมีระยะห่างจากเสานะคะ ที่เป็นเสารั้วคือ 1 เมตรค่ะ บางจุดนะคะเราก็จะทำระยะห่าง1เมตร20 1เมตร50นะคะ อยู่ที่ หน้างานนะคะ หน้างานตรงนี้นะคะ มีการวางเหล็กเต็มไปหมดค่ะทำให้พื้นที่ ในการทำงานนะคะ แคบลงค่ะ ด้านปลายของเหล็กตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการ เกาะดึงคานเหล็กเอาไว้นะคะ เราก็จะ ใช้วิธีการดัดงอนะคะ 5-10 เซนติเมตรค่ะ เพื่อที่จะเกาะเหล็กคานเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราสามารถเสริมเหล็กหรือว่าดัดงอคาน ดัดงอปลายเหล็กเพิ่มเติมได้ค่ะ สามารถนำไปดัดแปลงได้นะคะ คลิปที่แม่น้องซันทำมาให้รับชมนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำ ปฏิบัติงานในหน้างานของเราจริงๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่เห็นแล้ว ไม่เข้าตายังไงก็ขออภัยด้วยค่ะ สามารถให้คำแนะนำหรือว่าติชมกันได้นะคะ น้อมรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ ระยะห่างของปลอกคานนะคะ ก็จะมี ระยะห่างนะคะอยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ ใช้ลวดดำนะคะ มัดเหล็กปลอกคานเข้ากับตัวเหล็กคานค่ะ เหล็กด้านล่างของเรานะคะ ก็จะลอยเหนือพื้นดินนะคะอย่างน้อย 5 เซนติเมตรค่ะ ด้านล่างของเรานะคะ ก็ไม่ได้เทลีนหรือว่าเททรายนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเข้าแบบแล้วก็เทปูนได้เลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะต้องการ งานมาตรฐานจริงๆนะคะ ก็สามารถเทลีนก่อนแล้วก็หรือสามารถที่จะ เททรายนะคะรองด้านล่างก่อนได้ค่ะ ขั้นตอนการผูกเหล็กทำคานสเตย์นะคะ ก็สามารถ ดัดแปลงกันได้หลายรูปแบบค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ แม่น้องซันก็นำมาเป็นแนวทางค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครนะคะทำคลิปแนวนี้ลงนะคะ ก็อยากจะให้ ได้ ทำไว้นะคะสำหรับการศึกษาค่ะ เหล็กที่ใช้ทำคานนะคะ บางเจ้านะคะ ก็ใช้เหล็กขนาด3หุนค่ะ ปลอกของคานนะคะ ก็สามารถใช้ปลอกสำเร็จนะคะ ก็จะสะดวกสบายนะคะ ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาค่ะ งบประมาณการทำรั้วนะคะ แต่ละที่บางที่นะคะ ก็สามารถ ที่จะนำงบตรงนั้นนะคะ มาทำบ้านเป็นหลังได้เลยค่ะ เนื่องจากค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่มีราคาที่สูงค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็ หมดกันไปหลักหลายแสนค่ะ กว่าจะเสร็จกว่าจะมี รั้วกำแพงกันดิน หรือว่ารั้วบ้านสวยๆนะคะ มาถึงขั้นตอนการเกาะงอปลายนะคะ สำหรับกอดหัวเสาเข็มตรงนี้นะคะ เจ้าของบ้านต้องการให้ เหล็กนะคะ กอดรัด เสาเข็มด้านนอกเอาไว้นะคะ เราก็จะใช้ประแจนะคะ ดัดเหล็กนะคะ งอกอด ปลายหัวเสาไว้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น งานยากค่ะ เราก็จะใช้เทคนิคนะคะ ในการดัดเหล็กเข้ามาค่ะ เหล็กขนาด4หุนตรงนี้นะคะ ก็ดัดยากค่ะ เป็นเหล็กที่ว่า แข็งมากนะคะ ก็ต้องออกแรงเยอะแล้วค่ะ ในการดัดเหล็กค่ะ หรือใครนะคะจะใช้วิธีการเจาะเสาเข็มนะคะ สอด เหล็กเข้าไปก็สามารถทำได้ค่ะ หัวเสาสเตย์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเสาเข็ม I18 ค่ะ ความยาว 5 เมตรนะคะ กดจน เกือบจมหัวเสาค่ะ ก็จะเหลือโผล่พ้นดินไว้นะคะ ประมาณ 40-50 เซนติเมตรค่ะ คานสเตย์ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเข้าแบบเสร็จนะคะ เราใช้แบบ ความยาว1เมตร20เซนติเมตรค่ะ เราก็จะเทปูนเต็มนะคะ เราก็จะได้คานสเตย์นะคะ ที่หุ้มหัวเสานะคะ ที่มีความยาวสุทธิทั้งหมด1เมตร20เซนติเมตรค่ะ ตัวคานสเตย์นะคะ ก็จะมีหน้าที่ สำหรับดึงตัวเสานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสาหักล้มไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ คานคอดินตรงนี้นะคะ แล้วก็รั้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรั้วกำแพงกันดินค่ะ ดินที่จะนำมาถมนะคะ ก็จะสูงอย่างน้อย1เมตร50ถึง2เมตรเลยค่ะสำหรับการถมดินตรงนี้นะคะ ก็จะ รองรับ แรงดันของ ตัวดินนะคะจำนวนมหาศาลค่ะ เราก็จะต้องทำคานรั้วนะคะ ให้มีความแข็งแรงพอค่ะ เจ้าของบ้านนะคะทำคานคอดิน ลาบไปกับพื้นดินแบบนี้นะคะ เพราะว่าด้านข้างนะคะ ด้านบนหลังจากที่ เราเทดินเสร็จแล้วนะคะ เจ้าของบ้านต้องการที่จะขุดรางน้ำด้านบนค่ะ ก็ เพื่อป้องกันปัญหาการขุดแล้วก็ไปโดนคานสเตย์นะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ก็เลยทำคานสเตย์นะคะ ที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เสารั้วนะคะ ทั้งหมดก็จะมีความยาวตั้งแต่ คานตั้งแต่พื้นดินด้านล่างนะคะ ถึงปลายหัวเสานะคะ อยู่ที่ 2 เมตรค่ะ สำหรับแผนงานตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเข้าแบบเทคานนะคะ หลังจากที่เทคานเสร็จแล้วก็จะแกะแบบ แล้วก็จะนำแผ่นพื้นนะคะ มาวางประกอบจนเต็มหัวเสาค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะ มีการเทคานทับหลังค่ะ ทับหลังด้านบนนะคะ ก็จะเป็นทับหลังที่มี ขนาดประมาณ 10-15 เซนติเมตรค่ะ อยู่ที่ว่า เจ้า ของงานนะคะ ต้องการ ความสูงขนาดไหนนะคะ สำหรับในเรื่องของทับหลังนะคะ เราสามารถที่จะใช้ทับหลังสำเร็จรูปหรือว่าเทคาน ผูกเหล็กนะคะ หน้างานตรงนี้นะคะจะมีการ อาจจะมีการนะคะก่ออิฐบล็อกในอนาคตค่ะ จะต้องใช้วิธีการ ผูกเหล็กนะคะ เทคานหรือว่าเททับหลังนะคะ ที่มีขนาดใหญ่กว่ารั้วปกตินะคะ ที่จะมี ทับหลังอยู่ที่ 10-15 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าทับหลังที่เราจะเทนะคะ ก็อาจจะมีความสูงถึง 40 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนัก ของการ ก่ออิฐบล็อกในอนาคตค่ะ หลังจากที่เราทำคานสเตย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าแบบนะคะ เตรียมเทคานในวันถัดไปค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ